สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Last Adventurer ทู นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ในภาคที่สองกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ภาคแรกนะครับได้รับความนิยมกันอย่างมากเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้ภาพกราฟิกอาจจะไม่ดูอลังการการสร้างนะครับแต่เน้นที่ระบบเกมนะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในภาคสองกันครับมาแล้วนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับในภาคที่สองสำหรับซีรีส์เกมเอาชีวิตรอดเกมนี้นั่นเองนะครับหลังจากที่ภาคแรกนะครับมีผู้เล่นมากกว่า ห้าแสน คนนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ออกภาคที่สองเนาะตัวกราฟิกในเกมนี้นะครับอาจจะไม่ได้ดูแบบโดดเด่นเหมือนค่ายอื่นๆหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่เขาพยายามพัฒนาในส่วนของตัวเกมนะที่สำคัญคือเกมนี้สามารถเล่นออฟไลน์ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของค่ายนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับนะก็คือจะเป็นข้อดีที่แบบเจ๋งมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่สามารถ skip ตัวเนื้อเรื่องได้นะเราทำการเล่นเรือไปนะครับผมว่ามันไปติดเกาะแน่เลยนั่นไงมีเกาะอยู่ข้างหน้าแล้วไปชนเกาะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าหรือว่าเรือมันมาสำรวจเกาะหรืออะไรประมาณนี้นะภาคนี้นะครับเป็นการเอาชีวิตรอดในป่าจากเหล่าซอมบี้แน่นอนนะครับเนี่ยขึ้นมาอันนี้จะเป็นตัวบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนะครับ เนาะก็คือจะเป็นตัว preset นะครับ ที่หลายๆคนเห็นในหลายๆเกมนะเป็น preset ประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ตัวเกาะก็อาจจะเป็น preset หรือว่าสร้างด้วย Unity นะครับนะอันนี้เดานะคาดเดาเฉยๆโอเค โดดไป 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 อันนี้ลอง test ดูนะครับ นี่ครับ test test ดูนะ นะ นี่มีตีด้วยสันปืนนะครับมีกระโดด เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วเหรอ คือลอง test นิดเดียวเอง มีเปลี่ยนอาวุธนะครับ นี่ ประมาณนี้แล้วก็มีวิ่งเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปในเกาะกันเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับเราต้องออกสำรวจพร้อมๆกันตอนนี้เลยนะ เรากำลังวิ่งไปอยู่นะครับนะตอนนี้นะครับวิ่งเข้าไปในเกาะ อ่าคือเกมเนี้ยมันจะเล่นแบบประมาณเดี๋ยวเจอซอมบี้เจอ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เฮ้ยแล้วลงไงเนี่ย เดี๋ยว หาทางกัน เอาแบบนี้แล้วกันนะแต่มันกลับขึ้นมาไม่ได้นะ <laughs> กลับขึ้นมาไม่ได้นะแต่ลงมาได้แล้วนี่ครับ เจอเหมือนมีบ้านเลยลองเข้ามาสำรวจดูกัน นี่ไงซอมบี้นะผู้ชมครับ มีของไหม ไม่มี เนี่ยมันจะมีพวกซอมบี้อยู่นะครับ นี่ก็เจอเหมือนอ่ากระท่อมนะครับ หรือว่าบ้านร้างเนาะที่เต็มไปด้วยแบบซอมบี้นั่นเองนะผู้ชมครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปสำรวจนะ ว่ามีอะไรนี่ครับ เหมือนจะมีพยาบาลและมีคนอยู่นะ เออ เดี๋ยวเราเอ้ย cutscene เนี่ยมันหงุดหงิดตรงเนี้ยแหละ cutscene ไม่สามารถข้ามได้นะครับผม อันนี้ก็จะมีกระเป๋าพยาบาลนะครับ มี story ของตัวละครที่มันนั่งอยู่ตอนนี้นะ ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมากับครอบครัวแหละนะ แล้วก็น่าจะเกิดในส่วนของตัวเชื้อไวรัสนะครับ แพร่ระบาดในเกาะนี้ อ่า เก็บไงอ่ะ เฮ้ย เก็บไม่ได้เหรอ จบแล้ว ถ้าเก็บไม่ได้นี่คือจบเลยนะ เดี๋ยวนั่งลงไปดิ เออ เก็บไม่ได้จริงว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เฟลเลยนะเนี่ย เนี่ยมันมีแต่มันเก็บไม่ได้เหรอ หรือว่าเรา อ่า เอช พี เต็มอยู่ สำรวจดู มันก็ไม่มีอะไรนะ เขาน่าจะใช้ชีวิตบนเกาะนี้แหละ เดี๋ยวออกสำรวจรอบๆเกาะดูนะครับ มันมีทางบอกอยู่แหละ เราต้องไปทางนี้นะครับ คงไม่วนกลับไปทางเดิมนะ เออ เออฮะ มีของอยู่อ่ะ ใช่ไหม มีเต็นท์ นี่ไง อันไหนที่หยิบได้มันจะขึ้นรูปมือ แบบนี้ นี่พยาบาลต้องเป็นแบบนี้ นั่นไง ซอมบี้มาแล้ว มา เฮ้ย มีสองตัวเลยว่ะ เดี๋ยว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 จะเก็บกระสุนรู้สึกว่าเปลืองกว่าเดิมวะเนี่ย มันไม่โดนเหรอ เอามันมีระยะด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใกล้ระยะมันมันก็ไม่เดินออกมา โอ้โห ปืนพก คือจะเก็บแล้วแบบ มันไอ้นี่เลยวะ เอ่อ ไม่มีอะไรมั้งรับเต็นท์ มันเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบเนื้อเรื่องอะครับ เราต้องคอยแบบเก็บของนู่นนี่นั่นนะ แล้วด้านหน้ามีแบบ มีบ้านอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปสำรวจนะ แล้วไปแบบช้าๆนะครับ โอเค เก็บของก่อน พยาบาลอันเล็ก เลือดร้อยหกเลยเหรอ มันใช้เลยเหรอ เก็บปุ๊บใช้ปั๊บงี้เหรอ นี่ไง เฮ้ย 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 บั๊กแล้วเนี่ย เดี๋ยว หมุนกัน เอาหมดแม็กไปก่อน <laughs> อันนี้บั๊ก บั๊ก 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 เดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันเป็นแบบซอมบี้ล่องหนเหรอวะ อ๋อ นี่ไงมันออกมาจากอีกห้องห้องหนึ่ง มาจากตรงไหนวะ ซ้ำไปก่อน ตกใจ กำลังสำรวจคือเดี๋ยวเจอซอมบี้ล่องหนในนี้อีก โอเค ออกไปก่อน ผมว่าเดี๋ยวมันติด เดี๋ยวมันติดบั๊ก อย่าไปสำรวจอีกอันนึงดีกว่า เราต้องดูนะครับ ห้องทางขวาแล้วก็ห้องทางซ้ายเนาะ ตอนสำรวจอะนะ มีซอมบี้ก็เปล่า ก็จะมีทุกหลังเลยเหรอ คือจะแบบไม่ให้แบบผมเข้าไปสำรวจแบบง่ายๆบ้างเลยเหรอ เนี่ย รัวๆแม่งเลย นี่ไง ได้อาวุธว่ะ โอ้โห ของดีนะครับ ทำไมลูกซองเขายังไม่เปลี่ยนไอ้นี่นะ ยังไม่เปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะ จริงๆโมเดลอาวุธมันก็มีหลายแบบอะนะ แต่เราก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน โอ้โห ทาง ผมว่าเราต้องแบบค่อยๆสำรวจไปเรื่อยๆนะ น่าจะมีอะไรอีกนะครับ ไม่ใช่ว่ากลับไปทางเดิมบ้านเดิมนี่หา โอ้โห The Fat The Fat เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมันอยู่ใกล้ๆแล้วตัวมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวบอกนู่นนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงวิ่งมาทางนี้ คือผมใส่หูฟังแล้วเสียงมัน เสียงมันมาแต่ตัวมันอยู่ไหนนี่ไง โอ้โหแม่งโคตรเปลืองเลย โคตรเปลืองกระสุนเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ เออ มีอะไรหรือเปล่า โอเค ไปได้นะครับ ไปต่อ ไปต่อ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นของเกมนี้นะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็สำรวจตามเนื้อเรื่องของตัวเกมที่เขามีนั่นเองท่านผู้ชมครับ เจอบ้านอีกแล้วนะครับนะ ก็เล่นสำรวจไปเรื่อยๆนะ ใครชอบเกมเอาชีวิตรอดแบบเนื้อเรื่องประมาณนี้ ก็นี่เลยนะครับ แล้วก็มีอาวุธอีกแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ สนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ